สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐณี พยุงหอม ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นครูผู้สอน รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ค่ะ ในส่วนของการนำเสนอเพื่อนำเข้าสู่การประเมินในครั้งนี้ ดิฉันได้นำเรื่องของมารยาทชาวพุทธ มาในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเนื้อหาของเรื่องมารยาทชาวพุทธ จะมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันกับมารยาทไทย เช่น การกราบและการไหว้ ในส่วนของแรงบันดาลใจ ในครั้งนี้ แรงบันดาลใจมาจากสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า เด็กนักเรียนในรุ่นใหม่ ๆ นั้น เริ่มที่จะสนใจในเรื่องของโซเชียลกันมากขึ้น เริ่มสนใจวัฒนธรรมต่างชาติ เริ่มสนใจในเรื่องของเอกลักษณ์ของชาติอื่น ๆ แต่บางคนกลับหลงลืมเอกลักษณ์ของไทย นั่นก็คือมารยาทไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งแท้จริงแล้ว มารยาทไทยเป็นสิ่งที่เด็กๆได้ปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย แต่เมื่อเด็กรุ่นใหม่เริ่มละเลยวัฒนธรรมของไทย เริ่มมองว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าหลัง ไม่ทันสมัย เป็นเรื่องที่ไม่ทันยุคทันสมัยเอาซะเลย อย่างเช่นการกราบและการไหว้ บางคนก็ปฏิบัติบ้าง ไม่ปฏิบัติบ้าง บางคนทำถูก บางคนทำผิด ซึ่งนี่แหละค่ะ คือเหตุผลและปัญหาที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ครูควรที่จะนำเรื่องของมารยาทไทย มามุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และนอกเหนือจากนี้พวกเขาเหล่านั้นต้องมีความรู้สึกรัก หวงแหน และภูมิใจในมารยาทไทยของเขาอีกด้วย ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามารยาทไทย หรือการกราบการไหว้ต่างๆ สอดคล้องกับการปฏิบัติต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ การเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจ ให้นักเรียนได้รู้สึกชื่นชอบและปฏิบัติต่างๆ อย่างถูกต้อง ก่อให้เกิดลักษณะนิสัยที่ดี ที่นักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นการเรียนการสอนที่ไม่ได้เน้นการจดจำ การท่องจำ แต่จะเน้นการปฏิบัติ และการนำไปใช้ให้ถูกต้อง ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เลือกปฏิบัติให้ถูกตามกาลเทศะที่นักเรียนได้รับ และนี่แหละค่ะ คือความสำคัญของเรื่องมารยาทไทย ผู้เรียนสามารถที่จะนำความรู้ในการเรียนการสอนในครั้งนี้นำไปใช้ในการพัฒนาตนเองนำไปใช้ในการสอนผู้อื่น สอนน้อง สอนเพื่อน หรืออธิบายให้กับบุคคลในครอบครัวเข้าใจได้ นี่คือความสำคัญของการเรียนในเรื่องของมารยาทไทยค่ะ โดยกระบวนการสอนแบบนี้ เราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้สึกว่าตนเองเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด วิธีการสอนเราจะเน้นการตอบคำถาม เราจะเน้นการสอบถามดูว่าเด็กนักเรียนมีความรู้พื้นหลังอย่างไร นักเรียนมีความรู้ก่อนหน้านี้มากน้อยเพียงใด มีองค์ความรู้ใดบ้างที่นักเรียนเข้าใจแบบผิด หรือองค์ความรู้ใดที่นักเรียนปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว คุณครูก็จะช่วยกระตุ้น ช่วยย้ำ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้สึกมั่นใจในตนเอง การตอบคำถามต่างๆเหล่านี้ จะเป็นการเชื่อมโยงบทเรียนเข้ากับชีวิตประจำวัน เข้ากับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจอย่างถูกต้อง อย่างง่ายดาย และเกิดการปฏิบัติเป็นลักษณะนิสัยที่ดี เป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ หวงแหน และรักในเอกลักษณ์ของชาติไทยของเราค่ะ โดยดิฉันได้มีการนำสื่อต่างๆ เข้ามาใช้ในการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ในรายการต่างๆ หรือภาพถ่ายตัวอย่างการกราบการไหว้ที่ถูกต้อง โดยเราจะเล็งเห็นได้ว่าผู้เรียนเกิดความรู้สึกกระตุ้นความสนใจ เกิดความรู้สึกสนุกสนานและสนใจในการเรียน รวมไปถึงการกล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง ดังนั้น ดิฉันจึงได้นำเรื่องของมารยาทชาวพุทธ ในหัวข้อเกี่ยวข้องกับมารยาทไทย มาเป็นประเด็นท้าทายในครั้งนี้ จะทำให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ได้พัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้น โดยการใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ดิฉันมีความหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ จะทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ที่ถูกต้อง รวมไปถึงการแก้ปัญหาต่างๆได้ในชีวิตประจำวันค่ะ